การนำเสนอนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา การสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมด้วย คนดีโมเดล โดยนางสาวรัตนาวดีแสนยศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดแท่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง ความสำคัญของผลงาน โรงเรียนบ้านกุดแท่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง เป็นสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อปลูกฝังคุณธรรม ห้า ประการ ได้แก่ ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม ให้เกิดกับผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน และสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน กตัญญู รู้รับผิดชอบ มีความพอเพียง จุดประสงค์และเป้าหมาย จุดประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนมีคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนานวัตกรรมการสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม ด้วยคนดีโมเดล เป้าหมาย เชิงปริมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านกุดแท่น จำนวน สิบหก คน นักเรียนโรงเรียนบ้านกุดแท่น จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน เชิงคุณภาพ ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนบ้านกุดแท่น มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนบนพื้นฐานคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น โรงเรียนบ้านกุดแท่น มีนวัตกรรมการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมด้วยคนดีโมเดล ที่มีประสิทธิภาพ ขั้นตอนการดำเนินงาน การดำเนินงานนวัตกรรมการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมด้วยคนดีโมเดล ประกอบด้วย ขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ K Knowledge ระบุปัญหาและทบทวนความรู้เดิม O Organizing จัดองค์กรอย่างเป็นระบบ N Network เชื่อมต่อทุกภาคีเครือข่าย D Development หลากหลายวิธีการพัฒนา เป็นการเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โดยการดำเนินงาน ห้า วิถีดังนี้ หนึ่ง วิถีแห่งความพอเพียง สอง วิถีแห่งความกตัญญู สาม วิถีแห่งความซื่อสัตย์สุจริต สี่ วิถีแห่งความรับผิดชอบ และ ห้า วิถีแห่งอุดมการณ์คุณธรรม E Evaluation นานาวิธีการประเมินผล E Ethics สร้างพลเมืองดีมีคุณธรรมจริยธรรม ผลการดำเนินการ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีคุณภาพ มีความเก่ง ความดี และมีความสุข ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูมีคุณภาพ มีการพัฒนาตน พัฒนางาน บริการด้วยใจ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารมีคุณภาพ มีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนมีคุณภาพ เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวกในโรงเรียน มีแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลต่อความเชื่อมั่นและความไว้วางใจของชุมชน ในการส่งบุตรหลานเข้าเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนเข้มแข็ง ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมทำ และร่วมรับผิดชอบ ปัจจัยความสำเร็จ กำหนดยุทธศาสตร์ในการดำเนินงาน โดยจัดทำโครงการ พัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา และโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี บทบาทผู้บริหาร เป็นผู้นำในการขับเคลื่อน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมในรูปแบบต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ เป็นกลุ่มที่มีความสำคัญและเป็นทีมหลักในการปฏิบัติงานของโรงเรียน ให้ขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย ความร่วมมือของชุมชน ชุมชนตระหนักและเห็นความสำคัญในการให้ความร่วมมือ ส่งเสริม สนับสนุน และเป็นแบบอย่างที่ดี บทเรียนที่ได้รับการรับรู้และการมีส่วนร่วม ต้องสร้างความตระหนัก ความเข้าใจให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีความเข้าใจตรงกันและเกิดความร่วมมือในการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน การบูรณาการ การบูรณาการคุณธรรม จริยธรรมกับวิถีชีวิตประจำวัน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน อย่างหลากหลายและสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน จะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้และนำมาปฏิบัติ สู่การหล่อหลอมบ่มเพาะด้านคุณธรรม การนิเทศติดตาม มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศ ติดตามสร้างขวัญและกำลังใจ การสังเกตและประเมินผลอย่างสม่ำเสมอ การเผยแพร่ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในเขตพื้นที่ ชุมชน และเผยแพร่ทางเฟซบุ๊กของโรงเรียน การดำเนินงานตามนวัตกรรมการสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมด้วยคนดีโมเดล ทำให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน และได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ด้านสถานศึกษา โล่ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ สิบสาม ระดับประเทศ การประกันคุณภาพภายนอกจาก สมส โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่ ระดับดีเด่น ระดับเงิน ด้านผู้บริหาร นำเสนอผลงาน กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษา ระดับคุณภาพดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ โล่ประกาศเกียรติคุณ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำการบริหารจัดการสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านครูผู้สอน ได้รับรางวัลคุรุสดุดี จากคุรุสภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลยอดเพชรดีศรีสพปนพหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และด้านนักเรียน รางวัลการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่ ได้รับรางวัลต่างๆมากมาย นางสาวรัตนาวดีแสนยศ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดแท่น ใครขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ